สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆไปแนะนำเช่นเคยครับ เป็นหุ่นพยนต์นะครับ พ่อแช่มนะครับของพระครูปืนวัดลาดชะโด นะครับรุ่นนี้ก็ทำตาม นะครับ ตำรับนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตินะครับเพราะว่า พระครูปืนเป็นศิษย์ นะครับหลวงพ่อเฉลิมนะครับ สายวัดพระกันสายวัดพญาญาติสายวัดพญาติการามนั่นเองนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับเป็นเนื้อ เอ่อเป็น ตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ นะครับหุ้มด้วยไหม นะครับหุ้มด้วยไหม นะครับ นะไม่มีตอบโค้ด นะครับการการปลอมแปลง ให้ชมหลายๆด้านนะครับผม นะครับข้างหลังก็เชื่อมตะกั่วปิดเอาไว้ นะโครงร่างกายก็เป็นตะกรุดทองคำ นะครับหุ่นพยนต์ก็ช่วยเรื่องทำมาค้าขาย นะครับปกป้องกันไปเฝ้าบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าจะให้มีผลมากก็คือเวลาเราไปไหนแล้วก็จริงๆบอกกล่าวครั้งแรกถ้าเป็นผมนะเหมือนกุมารทองเลยนะบอกครั้งแรกเลยว่า นะครับ จะทานอะไรจะกินอะไรก็ให้กินด้วยกัน นะครับไปไหนไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นยกเว้นช่วงไหนให้เฝ้าบ้านอีกเรื่องนึง นะครับผม นะครับเข้มขลังนะครับผม ดูแลเข้มขลัง สนใจนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึง วิธีการบูชาต่อไปวิธีการใช้หุ่นพยนต์ นะครับหุ่นพยนต์นี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับเป็น วัตถุมงคล เป็นเครื่องรางนะครับของคนไทยติดตัวมานานแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้โดยละเอียดต่อไป นี่เป็นใบฝอยนะครับคาถาที่แนบมาพร้อมกับ หุ่นพยนต์นะครับพ่อแช่ม นะครับ วิธีการใช้ก็ให้อธิษฐาน นะครับบอกกล่าวว่าขอให้พ่อแช่มช่วยเรื่องนี้เรื่องนั้นเช่นเรื่องค้าขาย นะครับหรือเมตตามหานิยมนะครับ หรือช่วยปกป้อง นะครับป้องกันภัยนะครับหรือว่าดลจิตดลใจให้ นะครับคนเมตตารักใคร่ ถ้าจะให้เห็นผลทันตานะครับให้เรียกกินข้าวทุกมื้อ ที่เรากินนะครับเวลาทำกุศลอะไร ก็อุทิศนะครับให้พ่อแช่มด้วยก็คงจะมี นะครับก็คงจะประสิทธิผลนักแลนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อร่วมทำบุญนะครับ สมทบทุนสร้างอุทยานประวัติศาสตร์ทุ่งสามหมื่นนะครับ ของพระครูปืนนะครับพระราชโด นะครับก็หมายความว่า เช่าบูชาไปก็ได้ทำบุญทำทานเรื่องของวิหารทานนะครับก็เก็บเป็น อานิสงส์นะครับ หลังจากที่ นะครับสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปได้อีกนะครับ ตามที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยสอนก็คือจะได้ นะครับมี สวรรค์สวยๆงามๆนะครับผม ถ้าสนใจยังไงติดต่อนะครับร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ